ครับอ่ามิกอ๋อผมยังได้ซ่อมอยู่นะครับนะ channel นี้มันไม่ออกนะ channel นี้นะครับ เห็นไหม มาแล้วนะครับนะ ไม่ออกนะครับไม่ออกไม่ออกนะครับ ไปดูเทคโนโลยีตั้งแต่สมัยนั้นนะครับจนถึงสมัยนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเราไปดูเทคโนโลยีกันดีกว่าครับไอ้เรื่องเสียงออกไม่ออกนี่พวกนี้พวกรุ่มนี่มันโอ้ยมันเป็นปกติแล้วครับที่มันเป็นนะแต่ว่าเราไปดูเทคโนโลยีเขาดีกว่านะครับตั้งแต่สมัยนั้นนะสมัยไหนล่ะสมัยเก่า นะครับนะไปดูกันครับ ในนะครับเป็นเทคโนโลยีแบบนี้นะครับเพื่อนครับ อ๋อสุดยอดมากนะครับแบบนี้ง่ายเลยท่านเพื่อนจะล้าง volume ก็แกะออกมาเพื่อนจะเปลี่ยน volume ก็แกะออกมาง่ายๆเลยนะครับไม่ได้เป็นบอร์ดบอร์ดเดียวนะครับเหมือนทุกวันนี้นะครับ channel ไหนพังก็ง่ายเลยนะครับซ่อมแต่ละ channel ได้เลยนะ สบายนะครับแบบนี้เทคโนโลยีแบบนี้สุดยอดมากนะครับเป็น volume มีปัญหานะครับต้องล้าง volume ไปหรือว่าเปลี่ยน volume ไปแล้วแต่ เป็น volume มีปัญหานะครับ ดูนะ เอามือออกเอามือใส่ นะครับเป็นที่ volume นะครับมีปัญหานะดำเนินการล้าง volume ไปทำความสะอาดไปก็จะใช้งานได้นั่นเองนะครับส่วนมากก็เป็นที่ volume นั่นแหละ นะครับ เรามาระวังนะครับเวลา เวลาเราจิ้มตรงนี้แล้วมือไม่สะอาดเนี่ยอาจจะไปจกดากเล่นคันปูดตูดคันดากก็ยังไงก็ล้างมือก่อนก่อนจกดากนะครับ อะไร ล้าง volume พี่น้อง การแกะ volume ออกมาทำความสะอาดนี่ครับดำเนินการไปนี่ครับ ถอดออกมาเดี๋ยวผมจะล้าง volume นั่นแหละนะทำความสะอาดปัดฝุ่นแถวนี้หน่อยนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะเพื่อน ท่านเพื่อนจะดูก็แกะออกมาดูอย่างผมนี่ก็ได้ สุดยอดมาก โอ้ ทำไมมันสุดยอดอย่างนี้เนี่ยโอ้คักไหลโอ้โห เนี่ยดูแลในส่วนของ volume ต่อไปนะครับถอด volume ออกมาล้างนะครับ นี่ก็ล้างไปบ้างแล้วล่ะครับ อืมจัดการไปบ้างละ อ่าก็ยังไม่เสร็จหรอก ก็ดำเนินการไปนะครับพอล้างเสร็จก็เอาไปไว้ที่อื่น นะครับตอนนี้ก็ดูแลพวกจุดบัตรกีอะไรต่างๆนะครับมันค่อนข้างหลุดหลวมแล้ว อ่าถ้าไม่ถอดออกมามันก็บัตรกีไม่ได้ ดูแลพวกอย่างนี้นะนะครับ โอ้อะว่ากันไป งานนี้ยาวครับถ้าลื้อออกมาขนาดนี้นะพูดถึงนะลื้อมาขนาดนี้นะ ลื้อออกมาเลย เพื่อความคาดนะครับลื้อออกมาทำความสะอาดแล้วก็ในส่วนของการล้าง volume ด้วยอะไรด้วย นะครับ mix ตัวนี้มันเป็น mix ในตำนาน ต้องใส่ใจรายละเอียดในการทำงานหน่อยนะเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆยาวอยู่ครับน่าจะประมาณสักสองชั่วโมงน่าจะ ขนาดนั้นแหละครับ เพื่อนมาดูนะครับในส่วนของการที่ผมบัดกรีนะครับ บัดกรีขาหลอดไฟอะไรต่างๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูจุดบัดกรีอะไรต่างๆนะครับ ด้วยความละเอียด ทีนี้ก็มาเจอความผิดพลาดตั้งแต่การผลิต เพื่อนดูสังเกตตรงนี้นะฮะ นะครับ สังเกตจุดนี้นะครับ ลายวงจรนะครับ แล้วตรงผิดพลาดนะครับ ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีขาอุปกรณ์ที่ยาวขึ้น เห็นไหมครับ เนี่ย พอขาอุปกรณ์ที่ยาวขึ้นนะครับ ในการบัดกรีโดยการชุบตะกั่วนะครับ ในอ่างตะกั่ว มันทำให้ขาสองขานี่มันมีตะกั่วมาเชื่อมต่อถึงกันนะครับ ซึ่งมาดูทางด้านนี้นะครับ นะครับ ซึ่งมันเป็นขานี้นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ คือลักษณะแบบนี้นะครับ ผิดพลาดตั้งแต่เกิดเลยนะครับ เครื่องนี้ ผิดพลาดจากการที่ใช้อ่างตะกั่วแล้วก็การ คิว ซี ทีนี้เครื่องก็ดังแหละนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่มันผิดพลาดบ้างนะครับ นี่นะ ปกติมันจะไม่ถึงกันนะครับ ถ้าเกิดว่าขาอุปกรณ์ตัวนี้มันห่างกันออกมาหน่อยนึงเนี่ย มันก็จะไม่มีตะกั่วไปอมตรงนั้นนะฮะ เห็นไหมครับ มันก็บัดกรีใหม่นะครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ นะครับ แต่ว่ามันก็สายเกินไปแหละพูดถึงนะครับสำหรับมิกตัวนี้ก็เกิดมาแล้วก็ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วล่ะนะครับ เพิ่งมาเห็นความผิดพลาดเนี่ย เห็นโดยใครครับ เห็นโดยช่างวิทย์เลิงนกทาครับ เป็นการซ่อมคืนสภาพในการใช้งานนะครับ มิกตัวนี้เป็นมรดกตกทอดนะครับ เจ้าของเครื่องคนแรกคงตุยไปแล้วล่ะครับ น่าจะตุยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นมรดกตกทอดมานะครับ แต่ทีนี้ผมก็ได้ดำเนินการนะครับ ซ่อมก็กะว่าจะให้มันใช้งานได้ ใกล้เคียงกับของใหม่ ใกล้เคียงกับของใหม่นี่หมายความว่ามันไม่ได้ดีเท่าของใหม่หรอกครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์เก่าแล้ว เราต้องล้างทำความสะอาดนะครับ แต่ก็มาเจอตรงนี้ นะครับ สุดยอดมากนะครับ เครื่องบางเครื่องก็ผลิตผิดพลาดมาแบบนี้นะฮะ ก็เห็นก็เจอนะครับ ลายวงจรแตกหักบ้าง ช่างซ่อมผิดพลาดบ้างนะครับ รวมไปถึงการประกอบเข้าผิดพลาดบ้าง เห็นไปหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ช่างมือใหม่ก็อย่าลืมใส่ใจนะครับ ในส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็ในส่วนของช่างวิทย์เลิงทาเล่าให้ฟังนะครับ ตัวไหนมันดีก็ทำไปนะครับ แต่ไอ้เรื่องเป๊กนี่มันไม่ค่อยดีนะเพื่อน ไม่ค่อยดีเลย เป๊กหน้าเป๊กหลังสองซาวสี่สิบดีกรีนะอย่าไปทำนะครับ ไม่ดี อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันดี มันก็คงจะไม่เป็นหวัดง่ายขนาดนี้ครับ เดี๋ยวนี้เป็นหวัดง่ายขนาดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นหวัดนะครับ เสียงแซอยู่เลยนี่นะครับ ขี้มูกตันดังครับ <laughs> ไม่งั้นนะไม่ดีนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดในส่วนของ volume เนี่ยไอ้ไอ้พวกนี้ ไม่มีเลยหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังเนี่ยเนี่ย มันหายด้วยตัวเดิม ก็ใช้งานได้ล่ะนะครับ
กินไปที่เมาคนเลยจากอยากที่กินกับเปล่าและก็อยู่กับป่าสางว่าไม่ได้จากวันแต่ก็หากจะเว้นว่างไม่เคยเห็นพวกเขาเลย
ก็อย่างนี้แหละเนาะ นะครับ ก็ดำเนินการไปมันก็ อายุนานแล้วนะเนี่ย NAKOYA KTV แปดเก้าห้า C เนี่ยน่าจะหลายปีแล้วยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้งเนี่ย
ตามที่บอกคุณข้างกายเลยนายก็บอกเขา
อ่าก็นะครับต้องจากไปแล้วก็พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับทำความสะอาดไปนะครับ ใช้งานได้ดีแล้ว
สั่นพูดดีเขานั้นเป็นลูกเศรษฐี
สวัสดีครับ
กินเหล้าขาวโอ้ยเขาดีกว่า
โยม อาตมาขอบิณฑบาตปัจจัยสักสี่ร้อยดิ
หลวงพี่จะไปทำอะไรครับ
ซื้อน้ำฉัน
น้ำอะไรมันต้องสี่ร้อยหลวงพี่
น้ำปานะ
คือน้ำปานะเข้าใจหลวงพี่เป็นน้ำอะไรก็ได้แต่สี่ร้อยนี่คือน้ำอะไร
น้ำดำไงรู้จักปะ
คือเป็นยาหลวงพี่หลวงพี่ไม่สบายเหรอหรือว่าไง
ชาบู
อะชาบูนี่คือแบบ คือคืออะไรคือ
ชาบูน้ำดำไงไม่รู้จักเหรอ
คือหมูคือพวกหมูกระทะเหรอ
ใช่
หลวงพี่ฉันได้เหรอ
อืมมันก็ต้องได้สิวะ
คือหลวง
อะไรที่มันไม่ต้องเคี้ยวมันละลายในปากอ่ะอย่างหมูคุโรบุตะรู้จักป่ะ
คือเข้าใจหลวงพี่แต่นี่มันหลังสี่โมงแล้วอ่ะมันสี่โมงเย็นแล้วอ่ะหลวงพี่ฉันได้แค่เที่ยงไม่ใช่เหรอ
เออกูต้องเดินไปทุดง ธรรมะต้องเดินด้วยท้องสิวะ
โอ้ยมื้อนี้บ่ได้เป็นวันดีอกหักจากเจ้าแล้วนวลนางอรดีบ่มีบุญสิเคียงข้างบ่ได้สร้างบารมีเปรียบไม่เป็นเพียงเสนาเทียบใส่คนผู้ดี เจ้านั้นเคยบอกว่าหากไอ้แท้แต่มันบ่แม่นเลยเรื่องจริงความหักที่น้องให้มาเจ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องลิ้น อาชีพของตัวไอ้นี่มันมีแต่เหือมือเปื้อน